คนมันปากกว่าดีมันตึงอ่านเนาะ มาสัมภาษณ์ก็ตกเก่า คนที่มันคอมเมนต์นั้นนะมันแบบเคยมานอน คนคนมันกลัวผีนี่นะ ได้ยินเสียงอะไรนิดอะไรหน่อย มันก็เป็นผีหมดอ่ะใช่ไหมมีพักเรื่อยๆ
ครับ
บางคืนก่อนนักบางคืนก่อนน้อย เพราะว่าที่นี่มันบ้วยของลำพูนละแต่ก่อนอันดับหนึ่งสองสี่เก้าสี่ก็เจ็ดสิบสามปีเข้ามาละใครเห็นผีนะถ่ายรูปมาเลยเดี๋ยวป้าจ่ายเงินให้
นี่
คนที่ไม่เคยมานอนนะไม่ต้องพูดไปเรื่อย
ครับ
บางคนก็คอมเมนต์อ่ะป้ากล้านอนไหมก็ป้าก็นอนอยู่นี่เห็นไหมเนี่ย
ใช่ฮะ
ป้านอนมานี่กี่ปีแล้วไม่เคยเห็นผีเลย
อืม อืม ขอบคุณครับป้าครับ
ครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณ
ขอบคุณครับป้าครับขอบคุณครับ
ครับครับขอบคุณมากมากๆครับผม
ครับ ก็เดี๋ยว เรา พักผ่อนกัน ดีกว่านะครับ ตอนนี้เที่ยงคืน
รบกวน
นะ อาจจะรบกวนคนอื่น เดี๋ยวคืนนี้ผมจะนอน มุมนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวน้องฟุก จะนอนมุมนี้ เราจะปิดไฟกันสัก
ตัวหนึ่งเอาก็นอนก็ปิดไฟดิ
เดี๋ยวนอน เดี๋ยวปิดไฟปิดไฟนอน เดี๋ยวนี้เขาทำทำ ธุระอะไรส่วนตัวให้แบบเรียบร้อยนะ นี่หน่อย เราจะใส่รองเท้านอนไหม
ไม่ต้องอ่ะ
ฮะ ใส่รองเท้านอนไหม
โอเคคือนอนแล้วเนอะ
ฮะ อาบน้ำมาอาบน้ำไป เดี๋ยวพี่อาบน้ำก่อนแป๊บนึง
โอ้ยอาบจริงดิ
เออ เพื่อความสะอาด เพื่อสุขลักษณะ หูน้ำอย่างเย็นอะ เฮ้ยได้เลยว่ะ เย็นจัดอะ เดินทางทั้งวันไม่ไม่อาบไม่ไหวว่ะ อาบน้ำเหรอ อาบน้ำเหรอ
ไม่อาบผมไม่อาบ
เสื้อตรงนี้ดีกว่าเสื้อนี้มันลื่นว่ะ สมควรแก่เวลา พักผ่อน คือ ก็ รู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวนะครับปกติเวลาผมเดินทางเนี่ย ผมเป็นคนป่วยยากมากแต่รอบนี้รู้สึกแบบ พอลงสนามบินแล้วแบบ มันรู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวนะแล้วอากาศมันเปลี่ยนด้วยที่ลำพูนต้องบอกตอนนี้ก็ อุณหภูมิเช็คเมื่อสักครู่นะครับยี่สิบสามองศาเดี๋ยวตอนดึกจะลงประมาณยี่สิบเอ็ดถือว่าอากาศดีก็เลยเดี๋ยวจะกินยา พาราดักไว้ นะครับแล้วก็ รอบนี้นะครับผมอัญเชิญ พระคู่กายผมนะครับเป็น หลวงปู่เจียมนะครับรุ่นทหาร พระเจ้าอยู่หัวนะครับสมัยที่ผมไปเป็นทหารเกณฑ์รับใช้ชาติไปรบที่ปัตตานีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับก็พกติดตัวมาด้วย เดี๋ยวผมจะเอาไว้ ใต้หมอนนะครับ สำหรับการนอนในค่ำคืนนี้ ครับก็หวังว่าเดี๋ยว หลวงปู่น่าจะช่วยให้ผมหลับฝันดีแล้วก็หายจากอาการไข้ได้นะครับ เดี๋ยวยังไง ทำธุระส่วนตัวแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวปิดไฟนอนสักสิบนาทีเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้าไปเดินเล่นรอบๆนี้ด้วยนะครับแล้วมาดูว่า คืนนี้จะเป็นยังไงนะครับมีเวลาประมาณเจ็ดชั่วโมงก่อนจะเช้านะครับเจอกันครับ ไปเดี๋ยวเราจะทำการปิดไฟใน สาม สอง หนึ่ง กล้องที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้คือผมปิดไฟนะครับ มันไม่ได้แบบมีระบบแบบเขาเรียกอินฟราเรดเนาะ ไฟฉาย ไฟฉายเป็นไงอ่ะ นี่ ใส่เป็นมุมเนี้ย เออไม่มีอะไรนะ ใต้เตียงนะ ก็ บรรยากาศจะประมาณนี้เดี๋ยวเรา พักผ่อนดีกว่าเนาะถ้ามี อะไรเดี๋ยวค่อย ตื่นมาดูว่ามัน แล้วไม่มีอะไรครับอ่ะ ตอนนี้ หกโมงครึ่งนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราตั้งใจจะตื่นหกโมง แต่ปรากฏว่าฝนตกนะครับ ตอนนี้ก็ยังตก ไม่หยุดนะครับ เสียงฝน ด้านนอกเนี่ยเปิดหน้าต่างเนี่ยตอนนี้คือตก นอกจากตกไม่หยุดแล้วตกแรงมากด้วยนะครับ เออแล้วเรา จะต้องลงไปเลื่อนรถ เนื่องจากว่ามันจอดวันคู่วันคี่ แต่เป็นวันอาทิตย์ ดูแล้วอาจจะต้อง เปลี่ยนแผนหน่อยว่าจะจะยังไงนะฮะ ถาม ว่าเมื่อคืนเป็นไงบ้าง เขาหลับสบายครับ หลับสบายมาก สบายแบบไม่มีอะไรนะ สบายแบบ
ปวดหลังนิดหน่อย
เออ เพราะ ฟุกอาจจะไม่ชอบนอนที่แข็งใช่ไหม เออครับแต่สอบผมก็ปกติไม่มีอะไรนะครับ รับได้อีก นะ ก็เดี๋ยว จากนี้เราจะไปกินไข่ลวก กาแฟไข่ลวก แล้วก็จะไปเดินพระธาตุหริภุญชัย แล้วก็จะหาอะไรกินหน่อย แต่ตอนนี้ฝนมันยังไม่หยุดตก สภาพอากาศตอนนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม อุณหภูมิ ยี่สิบเอ็ด องศานะครับ ตอนนี้ จะเจ็ดโมงเช้าแล้ว แล้วก็ฝนเพิ่งหยุดตกนะครับ เดี๋ยวเราคุยกันว่าเดี๋ยวเราจะ ลงไปหา อะไรกินกันให้มันเป็นไปตามแผนที่เราวางไว้เนาะ จะได้ไม่เสียเวลา จะได้เดินไป
ทั้งตี
ไปพบ ไป เช็คของเรียบร้อย น้ำน้ำไม่มีกุญแจ ไป โอ้ อยู่ข้างหลังวะ
ไม่มีเดินออกไปดูแล้ว
คือกุญแจครับป้า
ครับผม
โหหลับสบายมากเลยครับ
แล้ว เงียบดีใช่ไหม
เงียบฮะ เช้าเช้าฝนตกด้วยอากาศดีเลย
ใช่ใช่ใช่ อ่ะขอบคุณครับผม
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะโอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะ
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสแวะมา ครับผมครับ
ที่หันนี่อย่างนี้
กุญแจ
คนมันปากบ่ดีมันตึงอ่านเนาะ
อืม
มาสัมภาษณ์ก็ตกเก่าคนที่มันคอมเมนต์นั้นนะมันบ่เคยมานอน
อืม
อู้หู้จากคนอื่นคนอื่นปากต่อต่อต่ออีกอะ
อืม ครับ
อ๋อ
แล้วก็ ปิกไปละแต่คืน เช็คเอาท์ออกแต่ว่ามาสองสองคืน อยู่ปทุมธานี
โอ้มานอนที่ไหนอ่ะ
อ่ะ
อืม
เปิ้นก็ ดูในอันเนี้ยแล้วเปิ้นว่า
อ๋อ
ป้า หลับสบายแล้วเงียบดี
อืม ครับ จริงครับ
อืม
ยืนยันผมก็ยืนยันอีกเสียงครับหลับสบายเงียบ
ก็คนคนมันคนคนมันกลัวผีนี่นะได้ยินเสียงอะไรนิดอะไรหน่อยมันก็เป็นผีหมดอ่ะใช่ไหม
ครับฮะ
อืม
โอเค ยืนยันว่าไม่มีครับ
แต่มันมีเพิ่นมีแขกพักเรื่อยๆนะครับเนาะ
เนี่ย มีพักเรื่อยๆบางคืนก่อนนักบางคืนก่อนน้อยเพราะว่าที่นี่มันบ๊วยของลำพูนละแต่ก่อนอันดับหนึ่ง
อืม
เดี๋ยวก็บ๊วย
อันนี้แห่งแรกของลำพูนเลยเนาะ
ครับ
อืมอันนี้ กี่ปีแล้วครับ
สองสี่เจ็ดสี่เออสอง สองสี่เก้าสี่ก็เจ็ดสิบสามปีเข้ามาละ
โอ้โห เจ็ดสิบสาม ปี
เจ็ดสิบสามปี
ก่อตั้งแต่ปีสองสี่
สองสี่เก้าสี่
เก้าสี่
ครับ
โอ้โห
ปีเดียวกับย่าผมเกิด
อ๋อ
อันนี้เยียบกี่รุ่นแล้วครับนี่
เออโคหลายรุ่นแล้วกะ
อืม
หลายรุ่นละ
ตึกนี่เป็นตึกของใครอะครับ
ไอเป็นจริงๆแล้วเป็นของหมอวิมลเดี๋ยวนี้หมอวิมลแกก็เสียแล้วก็เป็นของลูกแกตกทอดแล้วเป็นลูกแก
ครับผม
อืม
ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดี
ขอบคุณครับป้า
ครับ
ครับสวัสดี
ครับ
ผมขอบคุณครับ
ครับป้า
ขอบคุณครับป้าครับขอบคุณครับ
ผมพูดเองครับครับขอบคุณมากๆครับผม
ครับ โอ้โห เปิดตั้งนานนานรุ่นสามหลับสบายครับป้า
หลับสบายเลยใช่ไหม ฝนตกนี่โอ้อากาศดี
ครับ โอ้ เพราะนะครับ ป้าก็ยืนยันว่า เป็นเสียงลือ
เออป้าบอกบอกบอกไปหมดแล้วว่าถ้าเห็นผีก็ถ่ายรูปมาดิเดี๋ยวป้าจะจ่ายเงินใช่ไหม
ครับ อ่า เออ ป้ายืนยันหน่อย ถ้าใครเห็นนี่ถ่ายรูปมาเลยครับว่า
เออ เออใครเห็นผีนะถ่ายรูปมาเลยเดี๋ยวป้าจ่ายเงินให้
นี่
ซื้อสองเท่าเลย
คนที่ไม่เออคนที่ไม่เคยมานอนนะไม่ต้องพูดไปเรื่อย
เออ ครับ
บางคนก็คอมเมนต์อ่ะป้ากล้านอนไหมก็ป้าก็นอนอยู่นี่เห็นไหมเนี่ย
ใช่ฮะ
ป้านอนมานี่กี่ปีแล้วไม่เคยเห็นผีเลย
อืม อืม นะ
ใช่
ยืนยันฮะ ยืนยันยืนยันหนึ่งเสียง
ครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับป้าครับ ขอบคุณ
ครับขอบคุณ
เดี๋ยวผ่านมาลำพูน
ครับ
จ้า
เดี๋ยวแวะมาอีกเนาะพี่นะ
อ่าแวะมา
จ้า
โอ้ อากาศดีซะขนาดนี้
ครับผม
หลับสบาย
โอ้ยฝนหยุดพอดีเลย
นี่
นี่ตรงข้ามร้านนี่กาแฟ
ครับ
เออคือกาแฟ
ร้านยาน
ยาน บาร์คอฟฟี่
อันนี้เก็บเมืองเก่าเที่ยวได้เยอะ
โหอากาศดีมาก อากาศดีมากฟุก
ลำพูนก็คือเก่า
โอ้โห แล้วดูนะพอมันฝนตกแล้วแบบ ชิลจัด
ๆอ๋อเก่า
ชิลจัด ชิลจัด อืม อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวไปหาอะไรกินนะครับ ก็เป็นเสียงยืนยันจากคุณป้าว่าไม่มี ไม่มีอะไร มีแต่คนอื่นพูดไปนะครับ ไปเจอกันศรีลำพูนนะครับ โรงแรมแห่งแรกของจังหวัดลำพูน ตั้งเมื่อปีสองสี่ อ่า เท่าไหร่ เก้าเจ็ด นะครับ สองสี่เก้าเจ็ด ก็ประมาณ เจ็ดสิบสาม ปีนะครับ ที่คุยกับคุณป้า สุดยอด พามาดูบริเวณด้านหลังที่พักนะครับ ก็จะเป็นทรงเหมือนตึกเก่านะครับ ทาด้วยประมาณสีเหลืองๆส้มๆนะครับ ก็ด้านบนก็จะเป็นแทงน้ำเหมือนทางที่มันจะเป็นขึ้นไปด้านบน ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวจอดรถนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยไม่มีอะไรนะครับ เพียงแต่ว่าสถานที่ เอ่อมันเป็นตึกเก่าอะครับ ก็อาจจะมีการเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลานะครับ ความน่ากลัวเรื่องเร้นลับอะไรประมาณนี้เนี่ย ผมมาพิสูจน์ด้วยตัวเองแล้วนะครับ ไม่มีครับ <laughs> ไม่มีด้วยความที่ผมอาจจะไม่ใช่คนที่กลัวเรื่องนี้ แล้วก็ ค่อนข้างที่จะเดินทาง นอนตาม สถานที่ต่างๆมาค่อนข้างเยอะก็เลยรู้สึกว่าเป็นปกติ นะครับ แต่โดยถ้าใครชอบความคลาสสิกผมว่าที่นี่นะให้มนต์เสน่ห์ของความคลาสสิกได้ดี เลยนะครับ แล้วก็เป็นตึก เก่ากลางใจเมืองของลำพูนนะครับ ถนนอินทยงยศซอยห้า นะฮะเนี่ยครับแล้วก็ป้าก็ยืนยันว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไร ผมก็มาพิสูจน์แล้วว่าก็ไม่มีอะไรจริงๆ ศาลากลางจังหวัดลำพูนนะครับ เป็นจวนศาลาหลังเก่า นะครับ นี่ครับ ที่บอกว่าติดเลยก็คืออันนี้คือวัดพระธาตุหริภุญชัยนะครับ ก็เลยแยกข้างหน้าไปเนี่ยก็ โรงแรมศรีลำพูนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกินโจ๊กนะครับ บะโจ๊กอยู่ตรงข้ามโรงเรียนเมธีวุฒิกร เมธีวุฒิกร บะโจ๊กเปิดตีห้าถึงเก้าโมงเช้า บะโจ๊ก
สั่งได้เลยนะครับ พิเศษใส่ไข่ เอาอะไรพี่
เอา ธรรมดาใส่ไข่ ครับ จริงแล้วเขาไม่ต้องไม่ต้องปรุงอะไรใส่อ่ะ
ชิมก่อน <coughs> ชิมก่อนพริกนิดเดียวพอจบเลย
นี่เสื้อแดง นี่เสื้อแดงเลย